การกลับมาของอภิสิทธิ์จุดเปลี่ยนหรือเพียงเกมเดิม ในวันที่ 18 ตุลาคมที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์หลักสี่บรรยากาศคึกคักด้วยการประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.ซึ่งมีเป้าหมายสำคัญคือการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรค กกบห.ชุดใหม่การประชุมครั้งนี้ได้รับความสนใจอย่างมาก เนื่องจากมีสมาชิกพรรคอดีตสสที่ลาออกไปก่อนหน้านี้กลับมาเข้าร่วมประชุมอีกครั้งแต่สิ่งที่ทุกคนอยากรู้คือทำไมอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคคนที่ 7 ถึงต้องกลับมาบ้านและนี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงหรือเพียงเกมเดิมที่ซ้ำซาก แต่นี่คือจุดที่น่าสงสัยเมื่อเวลา 10 นาฬิกาเข้าสู่วาระการเลือกหัวหน้าพรรคนายเทิดพงษ์ชัยนันท์อดีต รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เสนอชื่อนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะขึ้นไปเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่แบบไร้คู่แข่งซึ่งน่าสงสัยว่าทำไมไม่มีผู้สมัครอื่นๆที่สนใจตำแหน่งนี้หรือว่านี่เป็นการจัดการที่ได้รับการวางแผนล่วงหน้า หลังจากการโหวตปรากฏว่านายอภิสิทธิ์ได้รับเลือก 96.18% ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงอย่างน่าทึ่งในขณะที่เสียงปรบมือลั่นห้องประชุมนายอภิสิทธิ์ได้ลุกขึ้นพูดถึงความขอบคุณต่อทุกคนที่มาร่วมประชุมและยืนยันว่าใจของเขาไม่เคยไปไหนแต่ที่น่าสนใจคือทำไมเขาถึงตัดสินใจกลับมาบ้านนี่คือคำถามที่หลายคนอยากรู้คำตอบ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปนายอภิสิทธิ์ได้เปิดเผยว่าเขาได้ใช้เวลาเกือบทั้งหมดที่ผ่านมาในการเชิญชวนคนใหม่ๆเข้ามาอยู่กับพรรคซึ่งเป็นสิ่งที่ดูดีแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมเขาถึงต้องการคนใหม่ๆในขณะที่พรรคมีสมาชิกที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนี่คือจุดที่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงหรือเพียงเป็นกลยุทธ์ในการดึงดูดความสนใจ ในที่สุดก็มีการประกาศกรรมการบริหารชุดใหม่จำนวน 41 คนซึ่งประกอบด้วยนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคตามภารกิจจำนวน 8 คนและอีกหลายตำแหน่งสำคัญอื่นๆซึ่งน่าสนใจว่าทีมงานใหม่นี้จะนำพรรคไปสู่ทิศทางใด คำถามที่น่าสนใจทีมงานใหม่นี้จะสามารถนำพรรคประชาธิปัตย์กลับมาสู่ภาวะเดิมหรือไม่และนี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงหรือเพียงเกมเดิมที่ซ้ำซากขอให้ทุกคนแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อพูดคุยและวิเคราะห์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้